แบบคอรสหนึ่งนะคะ เป็นอาออกโดยสัตวแพทย์ผู้เป็นคนฉีดฝังไมโครชิปนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบคอรสสองนะคะสำหรับเจ้าของในการใช้จดทะเบียนกับทางกทมนะคะ แล้วก็อันนี้ด้านหลังก็จะมีเขียนไว้ค่ะว่าเป็นตามตัวของสุนัขและแมวค่ะ ค่ะ ด้านหลังอ่าด้านหน้าก็จะเป็นตัวรายละเอียดค่ะ ก็จะมีเลขไมโครชิป อายุเพศพันธุ์สีของน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีรายละเอียดของเจ้าของ ชื่อเจ้าของเลขที่บัตรประชาชนของเจ้าของ แล้วก็อ่าทะเบียนบ้านที่น้องอาศัยอยู่ค่ะ ก็จะเป็นเข็มสำหรับฉีดฝังไมโครชิปนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นอ่าเหมือนเข็มฉีดยาเลยค่ะ ค่ะ ก็จะมีก้านที่อ่าตัวนี้เอาไว้ใช้ดันตัวไมโครชิปที่อยู่ด้านในตัว syringe อะค่ะ ให้เข้าไปอยู่ในอ่าใต้ผิวหนัง บริเวณที่ฝังก็จะเป็นอ่าจุดบริเวณหลังคอของน้องค่ะ ค่ะ ส่วนตัวไมโครชิปนะคะ ก็จะมีขนาดเล็กแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ค่ะ จะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทางการแพทย์นะคะ ก็คือสามารถฉีดฝังเข้าไปในตัวน้องได้เลยค่ะ เช็ดเพื่อทำความสะอาดบริเวณที่คุณหมอจะฉีดฝังลงไปนะคะ ค่ะ วิธีการก็จะเหมือนการฉีดยาเลยค่ะ ก็ดึงหนังน้องขึ้น เวลาที่ฝังก็คือเป็นการใช้เข็มฉีดเข้าไปตรงตำแหน่งนั้นเลย แล้วดันก้านเข็มไปปุ๊บ ก็ไมโครชิปก็จะเข้าไปอยู่ในตัวน้องเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ กดแล้วเอาไปสแกนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะขึ้นเลขเลย แต่พอดีอันนี้มันไม่มีตัวไมโครชิปเนาะ มันจะมีตัวนี้ ค่ะ สมมติว่าจะสแกนก็คือกดแล้วก็ สแกนก็จะมีการขึ้นเลข สิบห้า หลักที่เป็นเลขประจำตัวของน้องค่ะ ก็จะตรงกับในบัตรประจำตัวที่เราออกให้ค่ะ ตัวแบบคอรสสาม ค่ะ
ที่ทราบกันว่าเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมของปีนี้เนี่ยมีการผ่านร่างข้อบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะดูแลสวัสดิภาพของสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมาแมวแล้วก็สุขภาวะของ เอ่อพี่น้องของคนกรุงเทพมหานครเนี่ยที่มีความรักอยากจะดูแลสัตว์เลี้ยง แล้วก็จะได้ทำให้เราอยู่ด้วยกันได้อย่างแบบมีความสุขนะคะ การผ่านร่างข้อบัญญัติออกมาเนี่ยก็มีระยะเวลาเนี่ยหนึ่งปีมาจนกระทั่งถึงวันที่จะบังคับใช้แล้ว ทีนี้เนี่ยจากที่ทุกท่านทราบกันก็คือเอ่อมีเครือข่ายและมีพี่น้องประชาชนเนี่ยเอ่อหลายท่านมากที่ รู้สึกว่าเรื่องนี้พอเราทำเราอาจจะประชาสัมพันธ์ไม่ทั่วถึงหรือเปล่า แล้วก็บริการที่กรุงเทพมหานครให้เนี่ยไม่ทันกับความต้องการหรือเปล่า ทำให้มีพี่น้องประชาชนจำนวนมากเลยที่เดือดร้อนกับการที่จะต้องทำตามข้อบัญญัตินี้รวมทั้งเกิดเป็นภาระในเรื่องต่างๆในขั้นตอนต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะถือโอกาสนี้ในวันนี้เนี่ยขออนุญาตให้ทางสำนักงานสัตวแพทย์ของกรุงเทพมหานครเนี่ยได้ให้รายละเอียดว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยด้วยร่างบัญญัติด้วยร่างข้อบัญญัติอันนี้มีเจตนาที่ดีจริงๆอย่างไร แต่ในขณะเดียวกันอาจมีเรื่องบางอย่างหรือรายละเอียดบางอย่างที่ทางกรุงเทพมหานครเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มองเห็นถึงนะคะว่ามีปัญหาแต่ละบ้านแต่ละประชาชนแต่ละท่านที่ช่วยเราเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงอยู่หรือแม้แต่กระทั่งประชาชนบางท่านก็กรุณามากก็คือด้วยความรักก็รับหมาแมวที่อาจจะถูกทอดทิ้งมาก่อนหน้าเนี่ยไปเลี้ยงไว้ในความดูแลของตัวเองแล้วก็เลยทำให้มีความยากลำบากในการที่จะปฏิบัติตามทางกรุงเทพมหานครอาจจะไม่ได้เก็บรายละเอียดพวกนี้มากพอจึงทำให้มาถึงตอนที่พอกฎหมายใกล้จะบังคับใช้เนี่ย ทำไม่ทันแล้วก็ทำให้ประชาชนยังมีความเดือดร้อนอยู่วันนี้เนี่ยก็เลยจะขอชี้แจงที่มาที่ไปอีกสักครั้งหนึ่งสั้นๆไม่ไม่ยาวนะคะเพราะว่าพี่สื่อมวลชนก็ก็เอารายละเอียดไปบ้างแล้วในก่อนหน้านี้แต่วันนี้เราจะรวบรวมมาให้เห็นว่าปัญหาระหว่างทางที่เกิดขึ้นในการนำไปปฏิบัติช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็กรุงเทพมหานครก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราอยากช่วยแก้ปัญหาคือเราอยากทำมากกว่านี้เราอยากจะเพิ่มกระบวนการของเรามากกว่านี้ในขณะเดียวกันการจะเพิ่มกระบวนการเพื่อให้พี่น้องประชาชนไม่มีภาระแล้วก็เพื่อให้สะดวกมากขึ้นเนี่ย อาจจะจำเป็นต้องขอเลื่อนเวลาในการบังคับใช้ไปพลางก่อนสักระยะหนึ่งเพื่อให้กรุงเทพมหานครตามทันในการให้บริการนะคะวันนี้ก็เลยเชิญพี่สื่อมวลชนมาว่าเออเราไหนเราลองพูดคุยกันแล้วก็ลองช่วยเราในการสื่อสารออกไปว่ากทมกำลังจะเสนอขอเลื่อนการบังคับใช้ไประยะเวลาหนึ่งด้วยเหตุผลอะไรทำไมถึงจะต้องเสนอแบบนี้และช่วงระหว่างที่เราเสนอนั้นเนี่ยเราจะมีการให้บริการอะไรบ้างที่จะทำให้ภาคประชาชนเนี่ยไม่รู้สึกเป็นภาระจนเกินไปนะคะอ่ะเชิญคุณหมอค่ะ
ครับ สวัสดีท่านสื่อมวลชนและผู้บริหารทุกท่านนะครับ ข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครนะครับเรื่องการควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยข้อบัญญัตินี้นะครับถ้าท่านดูจากสไลด์เนี่ยนะครับจะมีมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับเป็นการ ควบคุมการเลี้ยงสัตว์นะครับครับในการขึ้นทะเบียนนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับก็เวลาผ่านมานะครับทางสภากรุงเทพมหานครนะครับก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการวิสามัญนะครับพิจารณาปรับปรุงนะครับเพื่อให้เหมาะสมนะครับหน้าที่นะครับในการบริหารจัดการของกรุงเทพมหานครนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นรวมถึงการ แยกนะครับความชัดเจนระหว่างสัตว์มีเจ้าของนะครับกับเรื่องของ ประเภทการค้าสัตว์หรือสัตว์พาณิชย์นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับและจะมีผลบังคับใช้เร็วๆนี้นะครับในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ สไลด์ถัดไปครับ ครับผมจะให้ให้เห็นนะครับว่าที่ผ่านมานะครับ ข้อบังคับของข้อบัญญัติเนี่ยนะครับดำเนินการมาตลอดนะครับท่านเห็นจากกราฟนะครับก็จะเห็นว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ประชาชนนะครับได้ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็มีจำนวนมากนะครับแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมีจำนวนการฉีดฝังไมโครชิปและจดทะเบียนเนี่ย จำนวนไม่มากนะครับรวมแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งแสน สามหมื่น กว่าตัวนะครับ สไลด์ถัดไปครับ นะครับ ข้อบัญญัตินี้นะครับที่ที่มีวัตถุประสงค์ออกมานะครับเราจะมี เรื่องของการรับเรื่องร้องเรียนจากทัฟฟี่ฟองดูตั้งแต่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับท่านจะเห็นว่ามีเรื่องร้องเรียนจำนวนมากนะครับกว่า สาม สี่พัน สี่พัน เรื่องนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ หกสิบหก นะครับแต่กรุงเทพมหานครนะครับได้มีการขยายการดำเนินงานนะครับเรื่องของหน่วยเชิงรุกนะครับขยายการออกหน่วยนะครับ และขยายการรับการบริการเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ เรื่องร้องเรียนนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับถ้าเราจะดูในเรื่องของรายเดือนนะครับเราจะเห็นว่าเรื่องร้องเรียนทางขวามือรายเดือนเนี่ยนะครับจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดมากนะครับ สไลด์ถัดไปครับ การบริหารจัดการหรือการแก้ไขปัญหานะครับต้องทำอย่างเป็นระบบนะครับไม่ไม่ใช่เราจะทำส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าการบริหารจัดการเนี่ยนะครับต้องมีการ แก้ไขตั้งแต่ต้นน้ำนะครับกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับในส่วนที่เราการออกข้อบัญญัติเนี่ยนะครับคือการแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นน้ำนะครับเป็นการป้องกันการปล่อยทิ้งสัตว์เลี้ยงนะครับให้เป็นสัตว์จรจัดนะครับด้วยการควบคุมจำนวนแล้วก็ การปล่อยนะครับ ระบุความรับผิดชอบนะครับให้กับเจ้าของนะครับเสริมสร้างความรับผิดชอบในการเลี้ยงนะครับ ในเรื่องของกลางน้ำที่กรุงเทพมหานครดำเนินการอยู่นะครับเป็นเป็นสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดเป็นสิบปีนะครับแล้วก็สัตว์สู่คนที่สำคัญนะครับก็คือโรคพิษสุนัขบ้านะครับแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องร้องเรียนนะครับร่วมกับสำนักงานเขตต่างๆนะครับ ปลายน้ำนะครับที่เรา เพิ่มศักยภาพนะครับเรามีศูนย์ควบคุมและพักพิงที่ได้มาตรฐานตามหลักสวัสดิภาพสัตว์นะครับนะครับมี เป้าหมายนะครับวัตถุประสงค์นะครับเพื่อเมืองน่าอยู่สำหรับพวกเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับการเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับมีการทดแทนการ เลี้ยง เจ้าของที่ไม่ได้มีบุตรนะครับก็จะมีการเลี้ยงมากขึ้นนะครับนั้นเนี่ยเทรนด์เนี่ยเราจะต้องมีการดูแลนะครับทั้งคนและสัตว์ในเมืองในเมืองหลวงนะครับเพื่อสุขอนามัยและความปลอดภัยของส่วนรวมนะครับลดความเสี่ยงนะครับจากโรคสัตว์สู่คนนะครับและก็ป้องกันอันตรายต่างๆรวมถึงปัญหาเรื่องร้องเรียนด้วยนะครับ เป็นการลดปัญหานะครับการทิ้งสัตว์นะครับการทิ้งสัตว์จะทำให้มีสัตว์จรเพิ่มขึ้นในที่ทางสาธารณะมากนะครับก็ ข้อบัญญัตินี้นะครับก็สามารถที่จะลดในอนาคตได้นะครับและยังมีการเพิ่มนะครับเรื่องของสวัสดิภาพสัตว์นะครับการเลี้ยงดูต้องมีจำนวนที่เหมาะสมนะครับแล้วก็จะทำให้สัตว์อยู่กับเราอย่างมีความสุขนะครับไม่แพร่ขยายพันธุ์นะครับแล้วก็ การเลี้ยงดูเนี่ยนะครับเป็นไปอย่างมีคุณภาพนะครับรวมถึงส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์อย่างรับผิดชอบนะครับ สาระสำคัญนะครับก็จะมีเรื่องของการฉีดฝังไมโครชิปนะครับแล้วก็จดทะเบียนนะครับสุนัขและแมวนะครับ มีการเพิ่มจำนวนแมวประเภทแมวขึ้นด้วยนะครับในในข้อบัญญัตินี้นะครับแล้วก็มีการจำกัดจำนวนการเลี้ยงตามขนาดของพื้นที่นะครับที่เหมาะสมนะครับ จัดดูแลทำความสะอาดนะครับทั้งภายในและภายภายนอกนั่นก็คือสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ร่วมกันทั้งคนและทั้งสัตว์ด้วยนะครับรวมถึงอันตรายนะครับ ที่เกิดจากสัตว์นะครับที่ประเภทที่เป็นสัตว์ ควบคุมพิเศษนะครับเราก็กำหนดเพิ่มเติมด้วยนะครับใช้ไปครับ อันนี้ผลการ ดำเนินการนะครับฉีดฝังไมโครชิปและจดทะเบียนสัตว์ตามข้อบัญญัตินะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ในกราฟเนี่ยนะฮะจำนวนสุนัขและแมวนะครับจะมีความแตกต่างมากค่อนข้างมากขึ้นนะครับจะเห็นว่าจำนวนแมวนะครับ มีสูงมากนะครับที่ดำเนินการนะครับปัจจุบันเทรนด์แมวจะมาค่อนข้างมากเลยนะครับครับ เชิญสไลด์ต่อไปครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เราดำเนินการนะครับทั้งเชิงรับและเชิงรุกนะครับเชิงรับเนี่ยเราจะมีคลินิกสัตวแพทย์แปดแห่งแล้วเราจะขยายเพิ่มขึ้นนะครับในอนาคตสูงมากขึ้นที่เราขยายการบริการนะครับทั้งเชิงรุกนะครับเราลงไปเป็นมีหน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่นะครับลงไปที่ชุมชนนะครับลงไปถึงห้างนะครับที่เป็น Pet Lover นะครับแล้วก็ งาน เอ็กซ์โป ที่เกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวต่างๆนะครับทำกราฟนะครับกราฟเดิมที่เห็นก่อนหน้านี้นะครับเราสูงนะครับพอๆกับทั้งปีนะครับของกราฟที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปในขณะที่เราทำ เชิงรุกนะครับขยายงานเนี่ยในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับสไลด์ถัดไปครับ การขยายบริการนะครับอันนี้คือหัวใจที่เรากำลังขับเคลื่อนนะครับเพื่อเพิ่มศักยภาพให้พี่น้องประชาชนนะครับสะดวกในการดำเนินงานนะครับก็คือในเรื่องของการขยายการเข้าถึงนะครับจุดบริการต่างๆนะครับ กรุงเทพมหานครดำเนินการนะครับ One Stop Service นะครับเป็นคลินิกสัตวแพทย์แปดแห่งนะครับแล้วก็จะขยายเพิ่มอีกสองแห่งเป็นสิบแห่งนะครับให้ครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานครมากขึ้นนะครับเพิ่มหน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่นะครับ ในหลายรูปแบบนะครับจากเดิมก็ออกออกกันอยู่อย่างต่อเนื่องแต่ตอนนี้เราขยับเพิ่มขึ้นแล้วก็บริการถึงชุมชนแล้วก็เข้าไปในถึงบ้านที่ไม่สะดวกนะครับในการพาน้องหมาน้องแมวมาหรือบ้านที่มีจำนวนมากนะครับครับผมขยายเวลาด้วยนะครับเราจะขยายในเรื่องของการให้บริการนะครับในช่วงเย็นนะครับจากการบริการในวันเวลาราชการนะครับเราก็จะเพิ่มในเวลาราษฎรนะครับก็คือเวลาเย็นออกมาและยังเพิ่มวันเสาร์และอาทิตย์ในบางที่ด้วยนะครับ การเพิ่มอัตรากำลังเจ้าหน้าที่สัตวแพทย์นะครับให้เพียงพอต่อต่อการให้บริการนะครับกรุงเทพมหานครก็ ทำการจ้างเอาซอร์สเพิ่มนะครับในการที่จะให้มีอัตรากำลังมากขึ้นทั้ง คุณหมอนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่มาขับเคลื่อนการลงข้อมูลต่างๆนะครับ อีกทั้งในเรื่องของการพัฒนา ระบบออนไลน์เพื่อเพิ่มความสะดวกนะครับอันนี้เป็น ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับอำนวยความสะดวกในการจดทะเบียนนะครับมากขึ้นนะครับการให้การรับบริการก็จะมีการเพิ่มระบบจองคิวออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว นะครับ สามารถจะทำให้พี่น้องอยู่ที่บ้านนะครับจองคิวแล้วก็เข้ามารับบริการได้อย่างสะดวกนะครับรวมถึงการจดทะเบียนออนไลน์นะครับและการให้ บัตร e-card นะครับหรือ Electronic Card นะครับ บัตรนี้จะอยู่ในมือถือท่านไปตลอดนะครับถือได้เลยนะครับรวมถึง เรามีเครือข่ายนะครับสัตวแพทย์นะครับคลินิก โรงพยาบาลสัตว์ภาคเอกชนที่พร้อมในการจดทะเบียนทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับออนไลน์นะครับ เพียงแต่ท่านผ่านเรื่องของการยืนยันตัวตนในระบบไทย ไอ ดี นะครับท่านก็สามารถจะจดทะเบียนที่บ้านได้เลยนะครับ
ข้อบัญญัตินี้ประกาศใช้ครั้งหนึ่งแล้วในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่กราฟจำนวนขึ้นมาทั้งปี สามหมื่นเก้าพัน กว่านะคะ ในการที่เอามาขึ้นทะเบียนเนี่ย ทำให้ณเวลานั้นเนี่ยไม่ยังไม่ได้มีการบังคับที่ครอบคลุมไปยังที่สัตว์ประเภทอื่นนะคะ แล้วก็ยังไม่รวมแมว ดังนั้นเนี่ยจำนวนก็อาจจะพอตามทันกันได้ แต่ว่า ปีระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย จะเห็นได้ชัดว่าแต่ละปีมีการขึ้นทะเบียนที่ค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้รับเรื่องร้องเรียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนเราเข้ามาเนี่ยจำนวนมาก ดังนั้นเนี่ยพอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยพอมีการปรับปรุงร่างกฎหมายนะคะ ผ่านร่างกฎหมายออกมาเพื่อที่จะกระชับพื้นที่ให้มากขึ้น แล้วก็ดูแลสวัสดิภาพให้มากขึ้นเนี่ย จากที่คุณหมอพูดเมื่อสักครู่จะเห็นเลยว่าจำนวนข้อร้องเรียนเกี่ยวกับสัตว์จรจะลดลงเมื่อมีมาตรการหลายๆอย่างรวมกันอาทิเช่นการเร่งในการทำหมันสัตว์จรเพื่อให้จำนวนไม่เพิ่ม การที่เราเริ่มที่จะมีการจดทะเบียนสัตว์เลี้ยงมากขึ้น มีประชาชนให้ความสนใจเยอะมากเลยที่มารับ สุนัขและแมวออกจากศูนย์เราไปเพื่อไปเลี้ยงด้วยการที่ที่ไม่ได้ซื้อนะคะก็คือไปรับจากบ้านประเวศมาเนี่ยก็ทำให้ข้อร้องเรียนเนี่ยลดลงตามลำดับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมเนี่ยก็มีประชาชนเนี่ยเข้ามาเริ่มนำสัตว์เลี้ยงนะคะทั้งน้องหมาน้องแมวเนี่ยมาจดทะเบียนฝังชิปเนี่ยในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเนี่ยเรามีคนเรามีประชาชนเอามาเนี่ย สามหมื่นหกพัน กว่าราย ในการเอาสัตว์เลี้ยงมาขึ้นทะเบียนแล้วก็ฝังชิปดังนั้นเนี่ยจะจะสังเกตว่า ทั้งการให้บริการแล้วก็การที่ประชาชนเราออกหน่วยตามเชิงรุกเนี่ยแต่กระนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ยังไม่เพียงพอเพราะเรามีอาสาสมัครสาธารณสุขอาสาสมัครเทคโนโลยีและประธานชุมชนเนี่ยนะคะทำการสำรวจให้เราว่าสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงนะคะที่อยู่ตามบ้านที่มีเจ้าของนั้นเนี่ยจำนวนของการสำรวจเนี่ยประมาณ หนึ่งแสน กว่ารายซึ่งเราก็ไม่ได้ประมาทคุณหมอก็บอกว่าจริงๆถ้าตัวเลขสำรวจมา หนึ่งแสน กว่ารายเนี่ยเป็นไปได้ว่าคูณสอง หรืออาจจะคูณสามนั่นหมายความว่าเรามีสัตว์เลี้ยงที่มีเจ้าของประมาณ สองแสน สองแสน กว่าตัวพูดแบบนี้ในขณะที่สัตว์จรเนี่ยเราก็จะมีอยู่จากการสำรวจของเราเนี่ยก็มีอยู่ที่ประมาณ สองแสน เหมือนกันเพราะการสำรวจมีแสนหนึ่งเอาเป็นว่าแบบนี้พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยกทมอาจจะยังเชิงรุกไม่พอ ทั้งในที่ตั้งและในเชิงรุกตามสถานที่ต่างๆ ทางสำนักงานสัตวแพทย์จึงได้ปรับวิธีการบริการทั้งหมดนะคะจากการที่จะ รับแค่อย่างที่ทราบกันในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็จะตำหนิเลยว่าทำไมเรารับแค่วันละสามสิบตัวห้าสิบตัวปรากฏว่ากระบวนการของการฝังชิปเนี่ยไม่ได้ช้าคือคือขนาดเขาเม็ดข้าวสารใช่ไหมคะคุณหมอแล้วก็เข้าฉีดเข้าไปที่ตามข้อบัญญัติคือระหว่างบ่า shoulder ก็คือคอด้านหลังไม่เจ็บนะคะแล้วก็เท่าที่เราเคยเท่าที่เราทำมา สามหมื่นหกพัน กว่าตัวไม่มีผลข้างเคียงไม่มีอันตรายแต่มันไปช้าตอนการจดทะเบียน ดังนั้นกรุงเทพมหานครก็เลยรื้อระบบการจดทะเบียนใหม่ทั้งหมดว่าระบบการจดทะเบียนถ้าประชาชนทำล่วงหน้าและคลินิกเอกชนที่เป็นเครือข่ายก็ทำได้ด้วยเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับภาคประชาชนเนี่ยนอกจาก one stop service ของกทมก็จะทำให้เราเพิ่มได้ถึงวันละหนึ่งร้อยสี่สิบตัวต่อศูนย์ เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มตามจำนวนทันแต่ทั้งหมดเนี้ยที่จะปรับเนี่ย อาจจะต้องหมายถึงบางบ้านที่เป็นเจ้าของบ้านที่สมมุติว่าเลี้ยงอยู่แต่เดิมสัก สี่ห้า ตัวแล้วบังเอิญแมวจรมาสุนัขจรมาอุตส่าห์ช่วยดูแลไว้ทำให้จำนวนในบ้านเพิ่มขึ้นไป ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวเนี่ยไอ้ครั้นจะให้ขนออกมาตามทั้งเชิงรุกและเชิงรับของกทมหรือคลินิกใกล้บ้านอาจจะลำบากเพราะฉะนั้นทางทีมสัตวแพทย์ก็จะต้องเริ่มจัดแล้วว่าจะมีการ ทำทีมที่ไปตามจุดศูนย์กลางของชุมชน จุดศูนย์กลางของหมู่บ้านที่ทุกคนอาจจะเดินกันมาสักคนละไม่กี่ก้าวเพื่อที่จะเอาออกมาได้มากรอบขึ้น และหรือถ้าบ้านมีเยอะจริงๆ สองบ้านติดกัน สามบ้านติดกันมี ยี่สิบสามสิบ ตัวทีมสัตวแพทย์สามารถให้บริการที่บ้านและออนไลน์ได้ไหม ทางนี้ก็จัดบริการอยู่คาดว่าหลังปีใหม่เราจะสามารถทำได้อย่างเต็มที่อย่างจำนวนที่ขึ้นให้เห็นนะคะแต่ทั้งหมดนี้ถ้าจะทำแล้วตามให้ทันกับเมื่อกี้ที่เราคิดว่าสัก สองแสน ตัว ตอนนี้เราทำได้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพัน ของเดิมที่ต่อเนื่องมาอีกประมาณ สามหมื่น แปลว่าตอนนี้เรายังวิ่งตามไล่หลังอยู่ประมาณ หนึ่งแสน นั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องมีความจำเป็นจริงๆที่ต้องขอเสนอสภากรุงเทพมหานครขอเลื่อนการบังคับใช้ไปพลางก่อนเพื่อให้กรุงเทพมหานครตามทัน
จะขออนุญาตสอบถามว่าเออมันจะมีบางคนที่ถามมาว่า สรุปแล้ว ถ้าเขาเลี้ยงในบ้าน โดยที่ไม่เคยออกมาข้างนอกเลยจำเป็นต้องฝังไหมหรือพระราชบัญญัติฉบับนี้ครับ คือบังคับเลยว่าใครก็ตามที่มี ทั้งสุนัขแล้วก็แมวจำเป็นจะต้องมา ฝังครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอีกคำถามหนึ่งก็ได้ครับอ๋อถามอีกคำถามหนึ่งคือตอนนี้เอ่อมันมีพวกเอกชนที่ราคาเนี่ยอัพไปสูงมากจนบางคนที่บ้านมีหมาแมวที่ หลายตัวฮะถ้าเกิดไปทีหนึ่งก็หลักหมื่นครับมันจะอะไรยังไงต่อได้บ้างครับขอบคุณครับ
ก็ในเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ เรื่องของข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับออกภายใต้พระราชบัญญัติการสาธารณสุข สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับซึ่งเป็นกฎหมายท้องถิ่นนะครับการออกกฎหมายเนี่ยนะครับก็ต้องครอบคลุมทั้งหมดนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับท่านมีหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับ อาจจะ เลี้ยงในบ้านอย่างดีมีคุณภาพอันนี้ก็ต้องขอบพระคุณเจ้าของสัตว์นะครับจะได้ไม่มีเหตุเดือดร้อนรำคาญอื่นแต่อย่างไรก็ตามเราอยู่ในข้อกฎหมายเดียวกันก็ต้องปฏิบัติเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของเรื่องที่ไม่สามารถออกมาพาออกมาได้นะครับหรือว่าราคาสูงนะครับตอนนี้กรุงเทพมหานครอยู่ในระหว่างการพูดคุยกับภาคีเครือข่ายคลินิกและโรงพยาบาลสัตว์ภาคเอกชนนะครับเพื่อเจรจาว่า เครือข่ายของพวกเราเนี่ยนะครับจะให้เก็บค่าใช้จ่ายให้มันลดลงเพื่อให้ เป็นไปตามข้อบัญญัตินะครับเป็นการสนับสนุนการทำงานร่วมกับกรุงเทพมหานคร ในฐานะภาคีเครือข่ายคลินิกและโรงพยาบาลสัตว์ภาคเอกชนตอนนี้อยู่ระหว่างการพูดคุยในเรื่องของราคาให้บริการที่ลดลงนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เจ้าของคนใดที่มีปัญหาเรื่องภาระค่าใช้จ่ายนะครับหรือว่าการนำสัตว์ออกมานะครับลำบากนะครับแล้วก็เลี้ยงจำนวนมากๆกรุงเทพมหานครยินดีนะครับที่จะรับข้อมูลนะครับแล้วก็นัดหมายนะครับเข้าไปบริการถึงบ้านได้นะครับหรือใกล้ชุมชนใกล้เคียงที่สามารถรวบรวมสัตว์ได้จำนวนมากครับ
หลายๆบ้านอาจจะมีก็ได้ครับเพราะว่ามาออกมาไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วถ้ามันเป็นบ้านหลังเดียวอย่างเงี้ย มันต้องรอคิวนานไหมอาจารย์หรือว่ามันคุณหมอมันต้องยังไงบ้าง
อย่างนี้ค่ะ ในกรณีที่ที่ผู้เลี้ยงเลี้ยงแบบระบบปิดใช้คำพูดนี้เนาะแบบอยู่กับบ้านอย่างเงี้ยการให้ขึ้นทะเบียนเนี่ยก็เป็นไปโดยกฎหมายด้วยส่วนหนึ่งแต่อยากให้เห็นประโยชน์ว่าถ้าในกรณีที่เขาหายไป นะคะหรือว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยการที่เขามีการขึ้นทะเบียนไว้จดทะเบียนไว้ขอโทษทีอาจารย์ใช้คำว่าขึ้นทะเบียนทุกทีเลยจะทำให้เราสามารถที่จะตามหาและเห็นประวัติเขาได้โดยง่ายอันนี้อันนี้ประโยชน์อยากอยากให้เจ้าของบ้านเห็นประโยชน์ตรงนี้ด้วยเสริมจากคุณหมออีกอันหนึ่งก็คือเราเราทราบแล้วเพราะว่ามีหลายท่านเหมือนกันที่บอกเราว่าอย่างเช่นว่าสมมุติว่ามีอยู่ในบ้านอาจจะแค่ห้า หก เจ็ดตัวก็ลำบากแล้วในการที่ถ้าเอาไปที่คลินิกห้า หก เจ็ดตัวคูณค่าใช้จ่ายเนี่ยก็เยอะอยู่มีค่าเดินทางด้วยสองการกำกับควบคุมให้สัตว์เลี้ยงแม้ว่าเขาเป็นของเราแหละห้า หก เจ็ดตัวให้ออกไปโดยมีมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสั่งได้ทุกตัวก็อาจจะลำบากเจ้าของเหมือนกันดังนั้นเราจะใช้วิธีนี้ค่ะเดี๋ยวพอหลังจากเดือนมกราไปเนี่ยเราจะให้ประชาชนสามารถบอกได้ว่าตัวท่านน่ะมีสุนัขอยู่ในครอบครองผ่านระบบฟองดู ก็คือพอฟองดูของเรารับเข้ามาตัวฟองดูมันจะมันจะแสดงให้เห็นเลยว่าบริเวณนี้ชุมชนนี้หมู่บ้านนี้แขวงนี้เนี่ยมีกระจุกรวมตัวใช้คำพูดนี้แล้วกันเนาะอาจารย์ไม่แน่ไม่รู้จะใช้คำว่ามีมีรวมตัวกันเป็นจำนวนอยู่เท่าไหร่แล้วคุณหมอจะออกหน่วยไปที่พื้นที่ส่วนกลางตรงนั้นเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆบ้านที่อาจจะต้องเดินโอ้ยเดินทางต่อให้เป็นคลินิกก็อาจจะแบบเป็นกิโลกิโลเนาะก็จะเหลือแค่สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรหรือว่าไม่เกินห้าสิบเมตรที่จะสามารถออกมาได้ในกรณีที่ท่านไม่ไหวจริงๆแล้วหน่วยเราไปออกข้างเคียงก็ลองมาหาทางสัตวแพทย์ที่ประจำหน่วยอยู่นะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปให้ได้ถ้าในกรณีแบบสุนัขตัวใหญ่เนาะก็แล้วก็อายุมากจริงๆท่านอาจจะลากมาก็น่าจะไม่ไหวถ้าเกิดเราให้บริการหน่วยตรงนั้นแล้วเนี่ยเราเดินไปให้บริการท่านเพิ่มเนี่ยเราสามารถทำได้ค่ะทั้งนี้ถามว่ารอนานไหม เอ่ออย่างนี้นะคะถ้าด้วยขอขอตารางหน่อยคือถ้าด้วยตารางเนี่ยมันอย่างนี้ค่ะอาจารย์เรียนท่านทางคลินิกสัตวแพทย์ไปแล้วว่าจะเกิดสองเรื่องเกิดขึ้นก็คือด้วยความที่เราให้มีระบบจองคิวออนไลน์ ก็จะมีประชาชนที่ <coughs> ขอโทษค่ะอาจจะบังเอิญอยากจะทำหมันด้วยอยู่แล้วที่คลินิกสัตวแพทย์แล้วอดอาหารน้องมาแล้วอะแล้วก็ walk in มาสมมุติว่าไม่ได้นัดก็บอกทางคลินิกแล้วด้วยว่าเราต้องมีการสลับสลับให้ด้วยคือว่าคิวต้องมีสองคิวคนที่เขาออนไลน์มาเขาก็ไม่ได้อยากจะรอนานในขณะเดียวกันคนที่เขา walk in จะไปปล่อยให้เขากลับเนี่ยทั้งๆที่เขาต้องรับบริการในเงื่อนไขหลายอย่างเนี่ยต้องบริการด้วยก็คืออาจจะ switching อะค่ะคือคือคือสัตวแพทย์ต้องมีสองตัวพูดพูดกันถึงตรงๆในแต่ละศูนย์ถึงจะเป็นจำนวนนี้ได้นะคะและการคำนวณจำนวนนี้คำนวณมาจากเรื่องของการจำนวนสัตวแพทย์ความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นถ้าคุณหมอจะล้าหรืออะไรก็ตามและรวมถึงการบริหารจัดการพื้นที่แล้วก็ด้วยอันนี้เนี่ยเราคำนวณออกมาเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้ได้ทุกศูนย์ทุกวันตามวันที่เรากำหนดนะคะอันนี้อันนี้คิดในเวลาที่เป็นไปได้ในการจ้างแพทย์เพิ่มเติมแล้วก็คิดในเวลาที่ คุณหมอแต่ละท่านก็ก็ขอมีช่วงพักบ้างไม่ใช่ไม่มีช่วงพักทั้งหมดนี้เนี่ยภายใน ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบวันแรกเนี่ยเราควรจะสามารถครอบคลุมได้อยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ตัว นะคะซึ่งก็เป็นจำนวนที่ทั้งจากการสำรวจคูณสองไปบวกบวกนิดๆเพื่อให้รู้สึกว่าเราครอบคลุมได้ดังนั้นรอรอน่าจะไม่นาน เหมือนเดิมรอไม่นานเหมือนเดิมแล้วก็ไม่มีการปฏิเสธท่านเหมือนเดิมโดยการที่ให้ท่านต้องกลับไปหรืออย่างมากสุดถ้าแบบวันนั้นเป็นวันยอดฮิตจริงๆเนี่ยอย่างมากก็แค่วันพรุ่งนี้ในการทบคิว นะคะก็
ตอนนี้นะครับทางข้อบัญญัตินะครับยังยังมีการขยายเวลานะครับในการแจ้งแจ้งเลี้ยงเกินจำนวนนะครับจนถึงวันที่เก้าเมษายนนะครับท่านสามารถที่จะมาแจ้งเลี้ยงเกินจำนวนและสามารถเลี้ยงได้ตลอดอายุขัยน้องนะครับในอีกมิติหนึ่งนะครับ สถานที่หรือกลุ่มที่ต้องการเลี้ยงจำนวนมากๆนะครับเราก็จะมีในในลักษณะของเชิงสถานพักพิงนะครับหรือว่าศูนย์ที่เลี้ยงจำนวนมากนะครับก็ขอให้มาขึ้นทะเบียนกับกรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวเราจะดำเนินการเพื่อให้บริการอย่างเต็มที่นะครับครับผม
เกินจำนวนอยู่แล้วต่อให้ไม่มีการเลื่อนการบังคับใช้นะคะท่านบอกขึ้นจดทะเบียนเลยค่ะว่าท่านมีสัตว์เลี้ยงเกินเพื่อที่ท่านจะอยู่กับจำนวนเกินของท่านนี้ไปจนกระทั่งน้องอ่ะไปเองอะค่ะได้เลยไม่ต้องกังวลไม่ต้องไม่ต้องเอาน้องมาปล่อยไม่ไม่ต้องเอาน้องมามาออกมาข้างนอกหรือให้ใครไปเรารักของเราเนาะเลี้ยงต่อไปเลยค่ะขออย่างเดียวเท่านั้นบอกเราหน่อยว่าว่าท่านมีเกินเราแค่อยากรู้ว่าท่านมีเกินไว้ถามว่าเพื่ออะไรเมื่อกี้พี่โรเจอร์พูดถูกเลยคือเวลาเราทำโครงการเรื่องของการดูแลสุขภาพฉีดวัคซีนทำหมันเราจะได้กะประมาณงบประมาณที่เราควรใช้ได้อย่างพอเพียงจริงๆทางกรุงเทพมหานครตอนแรกเอ่อสาม สามหมื่นหกพันที่ทำได้ในช่วงครึ่งปีมานี้บวกกับชิปที่อยู่ในมืออีก ห้าหมื่น ก็คือประมาณแสนหนึ่งเป็นจำนวนสำรวจที่เราสำรวจมาเบื้องต้นตอนแรกนั่นแหละค่ะคือคือเวลาเขาใช้งบประมาณคุณหมอเขาก็ต้องใช้อย่างมีเหตุผลนิดนึงนะว่าข้อมูลในมือเขามีอะไรแต่พอวันนี้เรารู้ละไม่ใช่ละท่าทางอาจจะต้องคูณสองทางนี้ก็เตรียมตัวแล้วเรามีราคากลางเรามีการกำหนดงบประมาณที่ถูกต้องตรวจสอบได้เลยค่ะว่าเป็นชิปที่มีมาตรฐานถูกต้องมีกระบวนการตาม ไอ เอส โอ ที่กำกับอยู่แล้วก็มีการใช้งบประมาณอย่างถูกต้องอันนี้ตรวจสอบเราเลยได้แน่นอนเพราะนั้นเนี่ยขอแค่บอกเราว่ามีจำนวนเท่าไหร่เพื่อให้เราจัดบริการได้ทั่วถึงแล้วก็ครบถ้วนคือนี่คือเหตุผลของมันก็เลี้ยงต่อไปนะคะถ้ามีอยู่แล้วตอนนี้รักให้มากๆเลี้ยงดูดีๆเลยค่ะเกินจำนวนไปเรื่อยๆจนกว่าน้องเขาจะไปเองขออย่างเดียวบอกเราหน่อยท่านมีจำนวนเท่าไหร่แค่นั้นเองค่ะ อ่ะคุณหมอเชิญค่ะ อ่ะ ว่าทำไงให้เขารู้สึกปลอดภัยคะ
ครับก็อย่างนี้นะครับขอขออนุญาตนำเรียนนะครับ ในเรื่องของผู้เช่าและผู้ให้เช่านะครับคืออยากจะขอทำความเข้าใจนิดนึงก่อนนะครับว่าการที่เรากำหนดเนี่ยนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับเรากำหนดเพื่อไม่ให้มีการปล่อยทิ้งสัตว์นะครับจากจากผู้เช่านะครับแล้วก็ไม่รับผิดชอบแล้วสัตว์ก็จะอยู่กับเจ้าของเจ้าของบ้านนะครับนะครับอันนี้ความความผิดความผิดความชอบเนี่ยนะครับจริงๆแล้วจะอยู่ที่ตัวเจ้าของสัตว์นะครับไม่ได้อยู่ที่เจ้าของที่อยู่อาศัยนะครับอันนี้ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับในส่วนของเรื่องเอกสารนะครับเรื่องเอกสารเนี่ยตามข้อบัญญัติเนี่ยนะครับจะกำหนดว่าให้ให้มีหนังสือยินยอมนะครับหนังสือยินยอมจากผู้ให้เช่านะครับเพื่อให้ผู้ให้เช่าเนี่ยได้รับทราบแล้วก็ ภาระรับผิดชอบจริงๆต้องอยู่กับเจ้าของสัตว์นะครับไม่ใช่ผู้ให้เช่าอันนี้ประเด็นนี้ก็จะหลุดไปส่วนเอกสารนะครับทางกรุงเทพมหานครก็อยู่ในระหว่างการทำแบบฟอร์มนะครับที่ที่จะสามารถให้ ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับเป็นมาตรฐานเดียวกันตรงกันอยู่นะครับนั้นก็คงไม่ต้องกังวลแล้วส่วนเรื่อง พี ดี พี เอ กรุงเทพมหานคร concern อยู่แล้วนะครับแล้วก็ดำเนินการอย่างเคร่งครัดในเรื่องของ ความเสี่ยงเรื่องของข้อมูลบุคคลครับ